สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นความฝันในคืนวันที่ 29 ต่อด้วยวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ นำแนวทางตัวเลขจากความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนเอาปลามาเทไว้ที่บ้านเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย อยู่ที่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 9 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าพ่อพระพิฆเนศถือไหเงินพาดบ่า แล้วเทเงินเททองลงที่ตัวของท่าน จากนั้นแล้วสักพักเงินกลับกลายเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองเหม็นมากเลยถูกตัวของท่านผู้ฝัน ท่านผู้ฝันท่านอายุ 21 ย่าง 22 ปี ท่านเกิดวันที่ 12 เดือน 8 พ.ศ. 2545 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีขับรถชนเสาไฟฟ้า รถสภาพประตูพังไม่สามารถล็อกได้ จากนั้นเอาไปซ่อม ช่างบอกว่าประตูถูกล็อกไว้นะ ต้องซ่อมอีกนาน ทะเบียนรถที่สามีขับในฝันคือ 9745 ฝันต่อมานะคะ เด็กชายอายุ 10 ย่าง 11 ปี ฝันว่าคุณพ่อขับรถแล้ววูบเป็นลม มีรถใหญ่ตัดหน้าทับร่างของคุณพ่อ ในฝันได้โทรหาคุณแม่ บอกว่าคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ ความจริงแล้วคุณพ่อของท่านยังสบายดี ท่านอายุ 51 ย่าง 52 ปี ทะเบียนรถที่คุณพ่อขับในฝันคือ 599 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นรถของน้าทะเบียนสีแดงในฝันคือ 8900 แต่ความจริงแล้วทะเบียนรถของคุณน้าจริงๆ ป้ายแดงเพิ่งจะออกมาใหม่ ทะเบียน 5389 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันกลางวัน ฝันว่าคุณแม่สามีได้เห็ดปลวกเต็มตะกร้าเลย มีตัวเลขแวบๆ ขึ้นมาในฝัน ท่านผู้ฝันคิดถึงตัวเลข 779 คุณแม่ของท่านอายุ 67 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าเดินเข้าไปในบ้าน แล้วเจอศพคนตายนอนแห้ง มีคนเฝ้าศพหนึ่งคน จากนั้นเดินไปที่หลังบ้าน ยังเห็นมีผู้หญิงนอนเฝ้าศพหนึ่งคน และมีศพประมาณสี่ศพอีกด้วย อยู่ที่บ้านเลขที่ 97 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นเลขท้ายรถเก๋งมุมข้างบน มีอยู่ตัวเลขเขียนไว้คือ 1.8 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว ในฝันคุณแม่ตัดผมม้วนๆ แล้วเอาใส่ที่มือของท่านผู้ฝัน คุณแม่ท่านเสียชีวิตเมื่ออายุ 47 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าขับรถใส่เกียร์ถอยหลังแล้วเบรกไม่หยุด ท่านฝันแบบนี้หลายครั้งแล้วที่ฝันเกี่ยวกับรถ มักจะฝันว่าถอยหลังแล้วเบรกไม่อยู่ ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 2725 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นรถกระบะของตัวเองไหลลงคลอง แล้วลอยอยู่ในคลองอีกด้วย ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึงคือ 9673 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนมาบอกลอตเตอรี่จะออกตัวเดิม แล้วในฝันท่านเห็นตัวเลข 2 ชุด น่าจะเป็น 960 หรือว่า 790 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณป้าออกรถใหม่ แต่ว่าในฝันเป็นรถมือสอง และเห็นทะเบียนรถในฝันคือ 64 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าญาติมายืมเงิน ท่านผู้ฝันบอกเขาว่าในบัญชีมีแค่ 490 บาท แล้วจากนั้นในฝันญาติเขาหยิบเงินสดออกมาให้ดูว่ามีเงินเหลือแค่ 6 ถึง 700 บาท ซึ่งมีแต่แบงค์ร้อยในฝัน ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันคือตัวเลข 703 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ากลับบ้านแล้วเดินอยู่บนสะพาน เห็นป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุง รถของคุณลุงเก่ามาก แต่ป้ายทะเบียนของคุณลุงใหญ่และใหม่มาก สีขาว เห็นตัวเลขทะเบียนชัดมากเลยในฝันคือ 11519 บ้านเลขที่ที่ท่านต้องการจะกลับคือ 98 หมู่ 8 ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแมได้เล่าในคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันว่าได้อุ้มเด็กผู้หญิง ฝันว่าได้กินข้าวของลูก ลักษณะในฝันลูกกำลังกินข้าวกับเพื่อนๆ แล้วลูกถามว่าคุณแม่หิวไหม คุณแม่จึงเอาข้าวของลูกที่อยู่ในจานมากินจนเกลี้ยงจาน อร่อยมากเลยในฝัน จากนั้นแล้วยังฝันเห็นตัวเลขแวบๆ 290 ติดอยู่ที่ขวดอะไรสักอย่างหนึ่งในฝัน แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ นางแมค่ะ ก็ขอโทษขออภัยที่บางครั้งการทำคลิปของนางแมอาจจะไม่สมบูรณ์มากนัก ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ คลิปนี้หวังว่าแนวทางตัวเลขจากความฝันจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่าน ขอให้โชคดีและมีความสุขทุกทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ